สื่อวิดีทัศน์นี้จัดทำโดยสมาคมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ โดยได้รับเงินทุนสนับสนุนการดำเนินโครงการจากกองทุนส่งเสริมการพัฒนาตลาดทุน ขอเชิญรับชมหนึ่งในกองทุนที่มีการบริหารจัดการที่เป็นเลิศ จากกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ พนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ซึ่งจดทะเบียนแล้วได้เลยครับ
ผมเชื่อว่าองค์กรขนาดใหญ่ที่มีบริษัทในเครือหลายแห่งจะประสบปัญหาว่าจะมีโครงสร้างคณะกรรมการอย่างไรให้มีความเป็นธรรม ดังนั้นผมจึงอยากจะชวนทุกคนลองมาเรียนรู้ประสบการณ์ของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ว่ามีการจัดตั้งโครงสร้างคณะกรรมการอย่างไร เพื่อให้สามารถคัดเลือกบริษัทจัดการ และเฝ้าติดตามการดำเนินงานของผู้จัดการกองทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ
ก่อนที่จะไปถึงโครงสร้างของคณะกรรมการนะครับ ผมอยากจะ เล่าให้ฟัง ย่อๆนะครับว่า กองทุนสำรองเลี้ยงชีพพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยเราก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ถึงปัจจุบันเนี่ยเรามีสมาชิกอยู่ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน คนนะครับ มีมูลค่าทรัพย์สินสุทธิอยู่ประมาณ สามหมื่นสองพัน ล้านนะครับ อัตราเงินสะสมเฉลี่ยของพนักงานนะครับ อยู่ที่ประมาณเกือบๆ สิบเปอร์เซ็นต์ เรามีคณะกรรมการบริหารกองทุน เรามีกองจัดการกองทุนนะครับ ซึ่งผมจะได้ลงไปในรายละเอียดก็คือว่า เรามีกรรมการที่บริหารกองทุนสำรองเลี้ยงชีพของเราเนี่ยอยู่ ยี่สิบเอ็ด คนนะครับ สิบสาม คนเนี่ยมาจากการแต่งตั้งโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ส่วนอีก แปด คนนั้นมาจากการเลือกตั้งโดยสมาชิกนะครับ คณะกรรมการก็จะบริหาร โดยมีคณะกรรมการชุดย่อยๆ ช่วยแบ่งเบาภาระเพื่อให้การบริหารงานมีประสิทธิภาพนะครับ เราก็จะมีชุดกรรมการย่อยๆ อยู่ประมาณ ห้า ชุดนะครับ ชุดแรกก็จะเป็นชุดคณะกรรมการที่ดูแลการลงทุนประเภทตราสารหนี้ ชุดที่สองก็ดูแลการลงทุนทางด้านตราสารทุน แล้วก็ชุดที่สามก็ดูแลการลงทุน ผสมแบบยืดหยุ่น ชุดที่สี่ก็จะเป็นคณะกรรมการที่ดูแลทางด้านกฎหมายและบัญชีการเงิน ส่วนชุดสุดท้ายก็จะดูแลทางด้านการประชาสัมพันธ์ แล้วก็การปฏิบัติงานกองทุนต่างๆนะครับ กรรมการของเราเนี่ยมีการทำงานก็คือประชุมชุดใหญ่เนี่ยอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง ส่วนชุดย่อยก็อย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง แต่หากมีอะไรเป็นกรณีพิเศษก็จะประชุมเพิ่มมากขึ้นนะครับ โดยเฉพาะ ปีที่แล้วเนี่ยมีปัญหาความผันผวนทางด้านการเงินมากเนื่องจากว่ามีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้ทางคณะกรรมการต้องทำงานร่วมกับบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนอยู่อย่างใกล้ชิดนะครับ มีการประชุมกันบ่อยครั้ง นี่ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งว่ากรรมการก็ จะทำงานใกล้ชิดกับบริษัทจัดการกองทุนในภาวะที่มันเกิดวิกฤตนะครับ ในการคัดเลือกก็จะมีการ แต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งในการคัดเลือกบลจ.เพื่อจะมาบริหาร ซึ่งก็จะมีการเขียน ที โอ อาร์ นะครับขอบเขตของงานต่างๆ ซึ่งโดยเกณฑ์แล้วที่เราใช้ในการพิจารณาคัดเลือกเนี่ยก็จะมีอยู่สี่ข้อหลักๆในการคัดเลือกบลจ.ที่จะมาบริหารนะครับ ข้อแรกเราก็จะดู ดูโครงสร้างดูภาพลักษณ์ดูประสบการณ์และผลงานของบริษัท คือบริษัทหลักทรัพย์ที่จะมาจัดการกองทุนของเราเนี่ยนะครับ ข้อที่สองเราก็จะดูทีมงานผู้บริหาร นะครับไม่ว่าจะเป็นผลงานและคุณสมบัติของบุคลากรที่จะมาบริหารกองทุนของเรา ข้อที่สามเนี่ยเราจะมาดูระบบจัดการการบริหารงานของเขาว่าหนึ่งเป็นระบบที่ บริหารจัดการกองทุนที่ทันสมัยหรือไม่ มีการคัดเลือกหลักทรัพย์ยังไง มีการบริหารความเสี่ยงยังไงครับ ส่วนข้อสุดท้ายเราจะดูแผนการลงทุนว่าแผนการลงทุนที่นำมาเสนอเนี่ยเป็นยังไงนะครับ มีผลตอบแทนคาดการไว้อย่างไร เราพอใจหรือไม่ ก็จะเป็นสี่ข้อหลักๆในการให้คะแนนในการคัดเลือกกันนะครับ บลจ.เนี่ยที่เรา เราให้มาบริหารจัดการกองทุนเนี่ยโดยสัญญาแล้วก็จะบริหารอยู่สามปี เพราะทุกๆสามปีก็จะมีการคัดเลือกบลจ.ที่จะมาบริหารจัดการกองทุนหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งก็จะมีการประเมินผลงาน ตามเกณฑ์ที่เรากำหนด หากไม่เป็นไปตามเกณฑ์เราสามารถยกเลิกสัญญาได้นะครับ เราเขียนไว้อย่างนั้นหลักๆ เนื่องจากว่าเราเราแบ่งโครงสร้างคณะกรรมการออกเป็นชุดใหญ่แล้วก็ชุดย่อยๆ ชุดย่อยๆสามชุดแรกก็จะเป็นชุดที่คอยติดตามการทำงานของบลจ.ก็คือคณะกรรมการตราสารหนี้ตราสารทุน แล้วก็สมบัติยืดหยุ่นนะครับ จริงๆเราก็มีอีกอีกนโยบายหนึ่งก็คือตราสารทุนต่างประเทศ แต่ว่าเราก็รวมอยู่ในคณะกรรมการตราสารทุนนะครับ ทุกเดือนก็จะดูผลประกอบการผลตอบแทนต่างๆ ที่ บริษัทสารจัดการกองทุนเราเนี่ยทำ performance ออกมา ซึ่งคณะกรรมการแต่ละด้านก็ติดตาม ว่าเป็นไปตามเป้าหมายที่เราวางไว้หรือไม่ หากไม่เราก็จะเชิญบลจ.มาชี้แจงแผนต่างๆ ที่จะแก้ไขปรับปรุง ซึ่งเราทำอย่างนี้ทุกเดือน นะครับ อันนี้เป็นการติดตามทุกเดือน นะระหว่างคณะกรรมการชุดย่อยๆ กับทางบลจ.นะครับ ได้ผลประการใดก็จะมารายงานเพื่อขอความคิดเห็นจากคณะกรรมการชุดใหญ่ แต่เกณฑ์การประเมินจริงๆ ก็คือเราจะประเมิน performance ถึงสิ้นปี ปีต่อปี ก็จะเป็น คะแนนเยอะเลยนะครับ performance ผลตอบแทนได้ตามเกณฑ์ที่เรากำหนดหรือไม่ ในเกณฑ์ก็คือว่าเกณฑ์ปฏิบัติการด้านกองทุนว่าบลจ.เนี่ยได้ปฏิบัติตามแนวทางต่างๆ ตามกฎระเบียบตามแนวทางต่างๆ ถูกต้องหรือไม่ ก็จะให้คะแนนด้วย ก็จะมีสองส่วนหลักๆ สิ้นปีถ้าไม่ผ่านเกณฑ์ประเมินก็จะมีการพิจารณานะครับในการจ้างหรือไม่จ้างต่อนะครับ
ท่านรู้หรือไม่ว่าปัจจุบันมีแรงงานในระบบเพียงร้อยละยี่สิบเท่านั้นที่เป็นสมาชิกกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ และมีนายจ้างไม่ถึงร้อยละสามของบริษัทในประเทศไทยที่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพให้กับลูกจ้างของตนเอง มาร่วมสร้างระบบกองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่สร้างขวัญกำลังใจและสร้างความมั่นคงให้กับลูกจ้างเหมือนอย่างองค์กรต่างๆเหล่านี้กันนะครับ